ตามมาค่ะทุกคน บอกว่าขับให้เด็กมันดู เสี่ยบอก นี่ บอกเลยว่าระดับ
เสี่ยปุ๊ขับเอง
ผู้บริหารขอโทษค่ะตำกันแล้วมานี่ระดับผู้บริหารระดับสั่งการขับเองเลย ผู้บริหารท่าทรายไม่ได้บริหารอย่างเดียวนะ ลงมือทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ นี
ขับเองเลย่นะครับเสี่ยปุ๊
เสี่ยขับเองเลยนะคะ เสี่ยปุ๊จัดให้ ดีใจเพราะบริษัทเติบโตไปขั้นหนึ่งถูกต้องค่ะ เมื่อกี้ตำกับป๋าชาติ เกิดอุบัติเหตุขึ้นป๋า มีคอมเมนต์ป๋าชาติทำไมป๋าจะ สาวๆดูแลป๋าหน่อย สาวๆดูแลป๋าหน่อย
คันที่ 10 นะครับ
ดูแลป๋าหน่อยป๋าวูบแล้วป๋าวิ่งตามเสี่ยปุ๊ไม่ทัน
คันที่ 10นี่เสี่ยปุ๊
เสี่ยปุ๊บอกว่าเสี่ยขับซิ่ง เสี่ยปุ๊แรงมากเลยใช่ไหมคะ ติดเทอร์โบเลย ไม่ใช่รถแต่เป็นเสี่ยใช่ไหมคะที่ติดเทอร์โบ ไอ้นะคะ อ๋อเหรอ เดี๋ยว โอเคโอเค เดี๋ยวกลายเป็นอริยะจะแบบโดนสอบถามเข้าไปนะคะว่ามีกี่คอนโด ใจเย็นๆนะพี่ๆคันสุดท้ายคันนี้เสี่ยปุ๊ขับเองค่ะ เดี๋ยวรอเสี่ยลงมาแล้วไปสัมภาษณ์เสี่ยหน่อยดีกว่าว่าแบบขับมาเมื่อสักครู่นี้ซิ่งมาเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างแต่จริงๆน่าจะคุ้นมือเสี่ยแหละเพราะว่าเสี่ยเองก็ขับได้อยู่แล้วนะคะ น่าจะคุ้นมือเป็นอย่างดีจากเมื่อสักครู่นี้คือเสี่ยซิ่งลงมาเลยนะคะ คือเอาง่ายๆเสี่ยกะไม่แตะเบรกเลย <laughs> หยอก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 ค่ะ นี่ โอเค <laughs> จะสาวบอกมือให้เสี่ยหน่อยนี่ <laughs> นี่ผู้บริหารขับเองค่ะ ปิดท้ายเท่ๆหล่อเท่ทีเด็ดเสี่ยปุ๊นะคะเนี่ยจังหวะสุดท้ายถอยเข้าจอด โอ้โห รู้สึกว่าคันนี้จอดเร็วกว่าทุกคันตั้งแต่คันแรกยันคันที่10คันนี้จอดเร็วสุด ด้วยความชำนาญเนาะก็บอกว่าเรื่องของฝีมือมันซื้อกันไม่ได้ อ่ะ โอเค ไปค่ะ เราไปต้อนรับเสี่ยดีกว่า ซิ่งมาขนาดนี้
10 คันแล้วนะครับตอน
มาค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต้อนรับเสี่ยกับคันที่10ขับลงมาเองเลยทุกคนปรบมือเลยค่ะ
นี้ก็ครบ
เสี่ยลงมาแล้
ครับ10 คันนะครับคุณผู้ชมครับนี่
วเย้ โอ้โห เสี่ยเบรกก่อนค่ะ ตรงนี้เมื่อกี้เสี่ยขับมาเหมือนไม่เบรกเลยเสี่ยขอตรงนี้ หนูขยับตรงนี้นิดนึงค่ะ ส่งมาให้เสี่ยหน่อย สัมภาษณ์ค่ะลูกเสี่ยคะหนูเข้าใจแหละว่าเสี่ยเป็นผู้บริหารน่าจะผ่านการขับมาพอสมควรแต่เมื่อกี้คือเสี่ยซิ่งมากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ขับมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนมัธยม
ค่ะ
ก็ฝึกมาตั้งแต่ตอนอยู่ประถมครับก็มัธยมก็ตอนหยุดโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็มารับจ้างคุณพ่อขับแต่ก่อนผมมีรถ
อ๋อ ค่ะ
ฮิตาชิรุ่น2นะครับตั้งแต่คันที่1นะครับตอนนั้นผมก็ทั้งซ่อมไปขับไปครับตอนนั้นก็พอขับได้พอคุณพ่อมาซื้อ
ค่ะ
KOBELCO เป็น วัย YN 9 N Max 6นะครับ รุ่น 6 ก็ได้มาขับที่ท่าทรายนะครับ มาตักทรายช่วยพ่อนะครับตอนนั้นก็มีความฝันนะครับ ผมพยายามทำเดินตามความฝันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามผลักดันความฝันให้เป็นความจริงณวันนี้นะครับ เราก็มีมากกว่า รถขุดเนี่ยอย่างของ รถขุด KOBELCO ยี่ห้อเดียวก็ปาเข้าไปน่าจะประมาณ70-80 คันนะครับที่ผมก็มองว่ามันก็ เป็นที่ท้าทายมันที่ต้องบริหาร จัดการทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและก็เรื่องที่ยากครับ ที่ก็ต้องใช้ความสามารถพอสมควรครับผม
โอเคนะคะโหเสีย FC เสียแน่นมาก พอแบบเมื่อกี้เห็นภาพเสี่ยกำลังขับรถมาคือกล้องจับปุ๊บ FC มาเลยค่ะ แน่นมากเสี่ยบอกที่เด็ดเสี่ยแบบสุดยอดครับเห็นไหมคะเสี่ยเปิดให้ดูเลยนะว่าแบบมีคอมเมนต์มาจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะอ่ะอย่างนี้อ่ะก็เสี่ยเนี่ยคือแน่นอนภาพที่เสี่ยขับมาเร็วแบบเพิ่งเขาชำนาญไงเพราะว่าเสี่ยเองขับมาตั้งแต่ประถมเลยนะคะ แล้วก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็นอกจากจะบริหารแล้วเนี่ยก็คือผู้บริหารก็ต้องทำเป็นทุกอย่าง ดังนั้นกิจการก็เลยเติบโตมาได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เสี่ยคะก่อนที่เดี๋ยวเราจะปลีกตัวเสี่ยไปถ่ายภาพร่วมกับทางอาริยะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้เสี่ยได้ฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าวันนี้แฟนๆของท่าทรายรุ่งอรุณเองเนี่ยมีหลาย ๆ คนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ขยับมาล่าสุดเนี่ยเป็นถ้าตัวเลขจริงคือ100 กว่าแล้ว แล้วก็มีกดหัวใจมาให้เสี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะอยากมีคนอวยพรตลอดไลฟ์อะมาเยอะมากๆ อยากให้เสี่ยขอบคุณสำหรับคำอวยพรนิดนึงค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็ให้คำแนะนำครับ ก็ ตัวไหนที่ผมทำได้ หรือตอบแทนได้ก็ยินดีทำเต็มที่ครับ เกิน 100% แน่นอนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วทีมงานเก็บไมค์หน่อย เดี๋ยวเสี่ยเราไปตรงนั้นกันค่ะ ไปถ่ายภาพร่วมกับทางนะอริยะกันนะคะ วันนี้จะเป็นการส่งมอบ 10 คันนะคะ กันที่บริเวณด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะที่ชมในเพจนะคะ ผู้ใดที่อยากมาเยี่ยม มาเบิงบานของเสี่ยปุ๊เนาะท่าทรายรุ่งอรุณนะคะกับมากินข้าวนำกันเด้อนะคะ วันนี้เสี่ยเตรียมในส่วนของอาหารนะคะ เครื่องดื่มมาให้นะคะ แบบจัดเต็ม ดังนั้นนะคะ วันนี้อาหารเครื่องดื่มก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชากาแฟหรือแม้แต่กระทั่งนะของกินใด ๆ มาร่วมยินดีมากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มดื่มด้วยกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แวะมาได้เลย แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารจากทางอริยะนะคะเชิญเลยค่ะ ผู้บริหารของท่าทรายรุ่งอรุณด้วยค่ะสองไก่เชิญค่ะ คุณพ่ออยู่ไหมคะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวให้ฝากติดตามวันนี้เรามีไลฟ์ตลอดทั้งวันนะคะสำหรับ part เช้าเองคุณได้เจอมินนี่แล้วก็สามสาวนะคะ แล้วยังไม่พอช่วงบ่ายจะมีไลฟ์กับทีมมิสแกรนด์นะคะ น้องเดียนากุลนัทมิสแกรนด์ Sisaket ปี 2023 คุณสเปรย์อาริยาแซ่เล้านะคะ แล้วก็มิสแกรนด์ศรีรัตนะมิสแกรนด์ขวัญใจ Sisaket 2025 2023 แล้วก็เป็นทางท่าทรายรุ่งอรุณเดชเป็นสปอนเซอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนค่ะเชิญได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เป็นบรรยากาศของการถ่ายภาพ ปูครบไหมจ๊ะ ได้ไหม ต้องขยับมาไหมคะ เหลืออีกไหม คุณพ่อคุณพ่อเชิญค่ะ วันนี้เป็น โอเคค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้เขาจัดเฟรมก่อนแล้วเขาหาจังหวะเข้าไปโอเคมาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตร่วมเฟรมด้วยนะคะ โอเคค่ะครบไหมคะเอาคุณย่าคุณย่าค่ะ เนาะ เดี๋ยวมองกล้องนะคะ มาครับ โอเคครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวนั้นเรามองกล้องกันก่อนนะคะทุกคนก็สามารถร่วมชมบรรยากาศแบบนี้กันไปได้ เราจะมีการไลฟ์ตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งการไลฟ์ของเรานะคะในช่วงเช้าเนี่ยจะมีเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีทีมน้องมิสแกรนด์น้องเดียน่านะคะมิสแกรนด์ Sisaket ปี 2020